สวัสดีค่ะ <laughs> ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tar Channel นะคะ เดี๋ยวนะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะ เข้าเดือนใหม่แล้วนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เราสองคนแม่ลูกจะไปเที่ยวตลาดน้ำสามอำเภอนะคะ เราจะถ่ายรีวิวให้ชมนะคะ ที่สมุทรสงครามนี่แหละค่ะ ใกล้ๆบ้าน <coughs> อันดับแรกต้องขอบคุณผู้ที่กดติดตามนะคะ <coughs> ขอบคุณพี่ป้าน้าอาแล้วก็ เด็กเล็กหลานทุกคนนะคะ ที่กดติดตามให้ช่อง Tar Channel นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้ให้ดูให้ชมเรื่อยๆค่ะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ <coughs> โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมไปดูตลาดน้ำสามอำเภอที่นี่นะคะ <coughs> ว่าเป็นยังไงนะคะ มีอะไรขายบ้าง ทางมาก็จะมา ทางอัมพวานะคะ จะเข้าได้หลายทางเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเนี่ยเส้นมาทางเส้นวัดบางเกาะเทพศักดิ์นะคะ พอเจอแยกนี้แล้วเราจะ ไปทางวัดอินทรารามอะค่ะ ถนนขับดีขับง่ายค่ะเนี่ย ใครยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวได้นะคะ ทางขับง่ายค่ะ มีสองเลนนี่ค่ะ ทางสวนเลน บรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะคะ ตอนเช้าเนี่ย ก็คือจะมีแดดสลับกับร่มนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่ม เหมือนฝนจะตกครึ้มๆมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ตกนะคะ อาทิตย์ที่สามกรกฎาคม ตอนเช้านี่แดดแรงอยู่ค่ะ ที่นั่นตลาดน้ำสามอำเภอเขาก็จะ สายๆนี่เขาก็จะขายแล้วค่ะสิบโมงกว่าถึงบ่าย น่าจะถึงบ่ายถึงเย็นนะคะ เดี๋ยวลองไปดูเพราะว่า ต้าก็ไม่ได้ไปนานแล้วค่ะ ตั้งแต่มีโควิดเขาก็จะปิดไปก่อนนะคะ เมื่อก่อนเคยมีแล้วแหละรอบนึงแล้วก็พอมีโควิดก็เลยปิดไปเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะเปิดใหม่เปิดเดือนพฤษภานี่เองค่ะ เปิดใหม่เมื่อเดือนพฤษภานี่เราก็เพิ่งจะมากรกฎาคมครั้งนี้ครั้ง เหรอฝนตกแล้วเหรอ อ๋อไม่เป็นไร เราขับมอเตอร์ไซค์ชิวๆ เย็นสบายฝนตกก็เย็นสบาย ใส่หมวกใส่เสื้อคลุมพร้อมเรียบร้อย ใส่แมสพกเจลแอลกอฮอล์ ถ้าใส่แมสก็จะพูดไม่ค่อยชัดนะคะ จะไม่ค่อยได้ยินนะคะ ตรงนี้มีร้านค้า บ้านคนแถวนี้เยอะมาก ร้านค้าก็จะมีปะปาย ตรงนี้มันจะเป็นวัดนี่เข้าตำบลอะไรอ๋อดูไม่ทันเลย วัดเหมืองใหม่ค่ะ มาทางวัดเหมืองใหม่ อ๋อ นี่นี่สวยค่ะ นี่วัดเหมืองใหม่ ตอนเย็นจะสวย ต้องถือไม้กันสั่นด้วยขับรถไปด้วย ถ้าใครเคยมาแล้วรู้จักวัดอินทรารามอะค่ะ ก็จะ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 ไปทางตลาดน้ำสามอำเภอไปง่ายค่ะ เลยวัดอินไปนิดหน่อย เพราะวัดอินที่นี่ก็ดังนะคะ อินทรารามอะดังมาก ทางไปง่ายมากเลย น้องหมาอย่าวิ่งมาใส่รถนะ ใช่เราไม่ได้มาเส้นนี้นานแล้วเมื่อก่อนมาบ่อย วันนี้วันหยุดเลยถือโอกาสได้มาค่ะ มากินข้าวกัน ได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าด้วย เพราะโควิดเขาปิดไปนานเลยค่ะ เราก็คือขับช้านะคะขับประมาณสี่สิบค่ะ เพราะว่าขับเร็วไม่ได้เพราะต้องถือไม้กันสั่นด้วย มันไม่ค่อยมีรถนะคะ เนี่ยถนนว่างเปล่าโล่งเลยแล้วก็ขับมือเดียวได้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราไปเที่ยวไหนไปทำอะไรที่ไหนก็จะถ่ายให้ชมนะคะ เผื่อคนที่ อยู่แต่บ้านแล้วก็เบื่อไม่ได้ไปไหนอะค่ะก็คือชมรีวิวของกีตาร์ ก่อนได้ค่ะดูไปก่อนได้เพราะว่า ถ้าจะไม่ค่อยอยากจะแต่งคลิปวิดีโอนะคะไม่ค่อยตัดต่อทำไม่เก่งด้วยแล้วก็ อ่าเป็นเป็นมือใหม่ด้วยในการถ่ายนะคะแล้วก็จะชอบถ่ายแบบสดๆเรียวๆให้ชมอะค่ะจะไม่ค่อยอยากจะแต่งภาพหรือแต่งอะไรเท่าไหร่อะค่ะอยากจะแค่ลงเพลงเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้ดูภาพสดๆเรียวๆมากกว่า เพราะว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นอะไรที่ชัดๆแล้วก็สดๆไปเลยอะค่ะ นี่นะคะ จะเข้าทางวัดแก้วเจริญนะคะเนี่ยจะมีป้ายใหญ่ๆบอกนะคะว่า ตลาดน้ำสามอำเภอ เนี่ยค่ะนี่เข้าทางวัดแก้วเจริญเลยค่ะ จะเป็นสามแยกใหญ่ๆนะคะ ที่กด เอ ไอ ยังไง โอ้โหแดดแรงมาก นี่ตรงนี้มีร้านค้านะคะ อืม ไก่ย่าง เราต้องขึ้นสะพานไปฝั่งโน้นนะคะ วัดแก้วเจริญกว้างใหญ่มาก ดูดิโบสถ์สวยอ่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะตลาดน้ำสามอำเภอเนี่ยขึ้นสะพานสองร้อยเมตร เดี๋ยวเราไปกันนะคะนี่จะมีเรือขายด้วยนะคะเรือไม้เขาขายหรือเขาโชว์ไม่รู้นะ <laughs> อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปราโมทนะคะ นี่นี่นี่ดูตลาดน้ำ ดูคลองน้ำน้ำตรงนี้สายน้ำตรงนี้จะเป็น อ่าที่นี่จะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยนะคะแต่ว่าจุดเนี้ยณจุดเนี้ย ที่เขาบอกว่าเป็นสามอำเภอคือว่าเป็นอำเภออัมพวาบางคนทีแล้วก็วัดเพลงนะคะซึ่งสายน้ำ จะมา เขาเรียกอะไรจะมารวมกันตรงนี้ค่ะเป็นสามสายสายน้ำสามสายสามอำเภอนะคะ เนี่ยตลาดเลี้ยวซ้ายนะคะขึ้นสะพานเลี้ยวซ้ายร้อยเมตร สามสายจะมาบรรจบกันตรงนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นตลาดน้ำสามสามอำเภอค่ะ นี่ถึงแล้วค่ะ โรง เจยินอะไรเต็ก ตัวอ่ะ อุ้ยทำไมเงียบจัง
คืออะไร
เดี๋ยวเราจอดรถตรงนี้แล้ว เราเดิน นี่นะคะ บรรยากาศตลาดน้ำสามอำเภอนะคะ แดดดีถ่ายสวยค่ะ จะอยู่ในโรงเจ นะคะ ชื่อโรงเจอะไรนะ สักอย่างเรียกยากๆ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ ตรงด้านหน้า อ๋อ นี่ไง โรงเจยินเต็กตัว เต็กตัว อ่ะ เดี๋ยวไปดูชื่อ นี่ค่ะ มีอำเภอ ตลาดน้ำสามอำเภอจะมีอำเภอบางคนที อัมพวา แล้วก็วัดเพลงนะคะ นี่ค่ะ โรงเจยินเต็ก ตัว พิมพ์ไม่บายหน่อยลูก <laughs> กำลังจะไปกินข้าวนะคะ หิวมากเลยค่ะ ร้านค้าเขายังไม่มากันนะคะ เขาน่าจะมาประมาณเที่ยงอะค่ะ ขายถึงเย็น จริงๆเรามารอบเย็นซะก็ดีนะ แต่เราหิวเรากะจะมาอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่นี่อะค่ะ เดี๋ยวให้ดูริมน้ำ อืม ธรรมดาละ ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะคะ ริมแม่น้ำ ข้ามสะพานมาแป๊บเดียวค่ะ นี่นั่งกินริมน้ำเลย บรรยากาศดีมากๆ
วันนี้หลานชายหนูจะกลับตอนไหน